สวัสดีค่ะพี่น้อง มื้อนี้ลูกสาวก็ซื้ออันก๋วยเตี๋ยวเวียดนามมา ก็แซ่บอยู่ดอก <laughs> สิเล่าให้ฟัง สาวจันมาเทื่อแรก มาเทื่อแรกเลยเนาะ มาอเมริกาเนาะ อันสะออนเขาได้เงินได้คำพี่น้อง เวลาเขาเฮ็ดงานน่ะ เวลาเขาทำงานน่ะ สะออน <laughs> เข้าใจคำว่าสะออนไหม แบบว่ายินดีกับเขาที่เขาได้เงินน่ะ บาทหนึ่งของอเมริกามัน 35 บาทของเมืองไทยตอนนี้เด้ อยากกิน บัดนี้ก็เลยแบบว่า เอ้า ในเมื่อเรามาอยู่อเมริกา เราก็เป็นคนนอกอะเนาะ เป็นคนนอก เป็นคนเหมือนพม่ามาไทย เขมรมาไทย ลาวมาไทย อะไรแบบนี้น่ะ เราก็เหมือนกันแหละ ไทยมาอเมริกาไหม สาวจันนี่บุกอย่างเดียวเด้ ถ้ามัวแต่อวดองค์ทรงเครื่องเจ้าของน่ะ พี่น้อง อัน กะสิบ่มีคือเขา กินก่อน ไปหาของเขาเอิ้นว่า garage sale เนาะ เขาเอิ้นว่า garage sale ขายแก้วน้ำ เนี่ย แบบนี้แหละ เขาขายแก้วน้ำ เนี่ย อยู่ในตู้จังซี่นะพี่น้อง อยู่ในตู้จังซี่นะ แบบเนี้ย แก้วแบบเนี้ย เขาขายอันหนึ่ง 25 เซน 50 เซน พี่น้อง แต่ว่า โอ้โห ดำคือลือ เขาเอามาจากโรงรถโรงอะหยังเขานั่นน่ะ บัดนี้สาวจันก็เอามา เอาน้ำส้มกับน้ำผสมใส่กัน เช็ดหลายๆ รอบพี่น้อง เช็ดหลายๆ รอบ ทั้งจุ่มทั้งเช็ดทั้งแช่น้ำส้มสารพัด ออกใสมาจังซี่พี่น้อง บ่แม่นอันใหม่เด้นี่ อันเก่าคือลือเลยเด้นี่ เก่าจนว่า คือล้างน้ำสบู่ก็บ่ใสอะ ว่างั้นเถอะ เอามาล้างหลายๆ รอบ แช่น้ำส้มหลายๆ รอบ นั่นแหละ มื้อนี้สาวจันก็เอามาตั้งขาย เอามาขาย ตั้งขายเนาะ ซื้อมาหลายๆ อันเด้ แล้วมาตั้งขาย อันละ 1 เหรียญ จาก 25 เซนต์ ขายอันละ 1 เหรียญ แต่เราใช้แรงงานของเรา น้ำส้มก็บ่จักบาทพี่น้อง น้ำส้มอันขวดหนึ่งก็ 2 เหรียญ ผสมกับน้ำ แช่ไว้เลย เอาไปแช่ใส่กะละมังใหญ่ๆ ใส่ถังใหญ่ๆ พี่น้อง สาวจันนะ แล้วมานั่งเช็ดแม่อยู่บ้านซื่อๆ แม่ ถ้า แต่ว่าเอาเป็นแก้วนะ เป็นจานแก้ว เป็นแก้วทรงนั้นทรงนี้นะ มีหลายพี่น้อง มีหลาย บัดนี้สาวจันก็ จักนาทีแล้วนี่ <coughs> สาวจันกับเช็ดถูจนว่าใสได้ปานนี้พี่น้อง ใสได้ปานนี้ มักแก้ว งามๆ พี่น้องเอ้ย เดี๋ยวกินแป๊บหนึ่ง <laughs> แล้วนี่ เอามาขายหน้าบ้าน เขียนป้าย เขียนหยังพู้น ขับรถไปที่ปากซอยทางพุ้น แล้วก็ขับรถไปที่สี่ทิศอะ สี่ทิศ คนก็มาซื้อ เว้าอังกฤษก็เป็นแน่บ่เป็นแน่ เอาเกิบลูกขายแน่ ของเล่นขายแน่ พี่น้อง มื้อนั้นได้เป็น 300 เหรียญ 2-3 ชั่วโมงน่ะ ก็เลยว่า ก็เลยเรียนรู้ไปว่า ถ้าเฮาดิ้นรนที่จะอยากมีอยากได้ เฮาก็ลืมความทะนงโต ลืมว่าเจ้าของจะต้องงามตลอด หรือว่าจะต้องทำทรงผมนั่นทรงผมนี่ตลอดเนี่ย เอาความอยู่รอดไปก่อน เอาความใช้ให้มันถนัดมือไปก่อน เอาความที่ต้องหน้าด้านซะก่อนสินะ ต้องบ่กลัว บ่อะหยัง บ่อาย บ่หยัง ก็เลย มันเอาตัวของตัวเองนี่แหละ บ่ได้เลียนแบบไผ เว้าชัดแน่ บ่ชัดแน่ภาษาอังกฤษ พอท่องแน่ บ่ท่องแน่ภาษาอังกฤษพี่น้องนะคะ ทีนี้ชัดบ้างไม่ชัดบ้างเลยภาษาอังกฤษน่ะ สาวจันจบ ป.6 ไหม จะเอาชัดอะไรกับภาษาอังกฤษเนาะ คุยภาษาไทยให้มันรู้เรื่องกันเถอะกับคนไทยน่ะ อย่าว่าหยัง ภาษาอังกฤษน่ะ มันหน้าที่มันจำเป็นมากกว่าการพูดอีกนะ จริงๆ เราเรียนไม่กี่คำหรอก ภาษาอังกฤษที่จะใช้ในชีวิตปัจจุบันน่ะ มันมีข้าวของในบ้าน ความรู้สึกก็แค่นั้นเอง ไม่ต้องไปเรียนให้จนว่าเป็นประโยชน์ ประโยคยาวๆ น่ะ ประโยคยาวๆ งามๆ น่ะ ไม่ได้ใช้หรอก จริงๆ ถึงคุณจะพูดภาษาอังกฤษเก่งแค่ไหนก็ตามเถอะ ก็ใช้ตามอิริยาบถของคุณนั่นแหละ ใช้ตามนิสัยของคุณนั่นแหละ อย่างสาวจันเป็นคนพูดตรงๆ อย่างเงี้ย จะมาใช้ประโยคยาวๆ งามๆ เนี่ย ผัวฟังบ่เข้าใจแน่นอน <laughs> Yes no okay มันก็ใช้ได้แล้วจริงๆ นะ เฉพาะในบ้านเรานะ แต่คนที่จะทำงานเกี่ยวกับการพูด การจา การเอนเตอร์เทนอะไรพวกนี้ เขาก็ต้องถนัด เขาก็ต้องเรียนไปทางนี้ แต่สำหรับสาวจันแล้วกับคนง่ายๆ ธรรมดา ผัวฝรั่งง่ายๆ ธรรมดานี่ เอาแค่ความ คล่องตัวก็พอแล้ว ของเจ้าของนะ อย่าไปคิดว่าจะมีผัวฝรั่งได้ ทำไมต้องเรียนภาษาอังกฤษเยอะๆ นู่นนี่นั่น มาก็บ่ได้ใช้ดอกพี่น้อง ลืมเบิดล่ะ อีหลี มาก็บ่ได้ใช้ดอก คนที่เขาชอบเราคือคนซื่อๆ เราก็อย่าเอาไปขนาดว่า กูจบ ป.4 กูสิเอาแบบสูงๆ เอาคนรวยๆ จั่งซี้นะ มันก็ต้องตามวิถีชีวิตของเฮาล่ะ ผัวน่ะพี่น้อง อีหลี อย่างสาวจันนี่ ขอให้ได้ผัวฝรั่งว่าซั่น <laughs> ขอให้ได้ผัวฝรั่งไปประเทศฝรั่ง เดี๋ยวเรียนรู้เองแหละ ซุมื้อนี้ก็ยังบ่ไปโรงเรียน ซุมื้อนี้ก็ยังบ่ไปโรงเรียน ก็แค่เฮาคุยกันรู้เรื่อง แล้วมันก็กระเถิบไปเรื่อยๆ ในการที่เราจะใช้กับชีวิตของเราแค่นั้นเองแหละ อีหลี ขนาดไปทำร้านพิซซ่า บ่ได้เว้ากับลูกค้านะ ทุกวันเนี่ย เราไม่ได้คุยกับลูกค้าเด้ อีหลี แทบจะบ่ได้คุยกับลูกค้าเลย แค่ว่าเขาจะเอาอะไร เอาอันนี้ อันนี้ อันนี้ เฮาก็ฮู้อยู่แล้วว่าคืออะหยัง มันมีชื่อบอก เฮาก็กดไป แล้วเอาหยังอีก ก็กดไป แล้วเอาหยังอีก แค่เนี้ย บ่เห็นต้องคุยว่าจะต้องจั่งซั้นจั่งซี้ บ่มีค่ะ บ่มี บ่ได้เรื่องมากปานนั้นเด้อ ภาษาอังกฤษน่ะ อีหลี บ่เชื่อ เอาเบิ่ง บ่เชื่อ แต่คนที่เรื่องมากจริงๆ ที่จะต้องหวั่นว่าจะต้องเรียนสูงๆ ให้พูดภาษาอังกฤษเก่งๆ เป็นๆ น่ะ มันบ่ได้ใช้ดอกพี่น้อง มันบ่ได้ใช้ดอก เรียนมาก็บ่ได้ใช้ พอมาใช้จริงๆ อะ แค่ชีวิตประจำวันของเราเองนั่นแหละ อย่าสิไปย้าน อย่ากลัว ฝรั่งน่ะ มันบ่กัดคอเจ้าดอก มาแล้วก็มาหางานทำ เฮ็ดงานซื่อสัตย์ต่อเขาแค่นั้น เขาซื่อสัตย์ต่อเฮา แค่ว่าเรามาที่เนี่ย เราพึ่งพาอาศัยเขาไม่ได้เยอะนะ บ่ได้หลายนะ เราต้องพึ่งพาอาศัยตัวเองก่อนเด้ ค่อยเผื่อแผ่ อย่างสาวจันกับสามีแต่งงานกันเนี่ย เผื่อแผ่แต่ในครอบครัวเจ้าของก่อนเด้ ให้อยู่กินมีแฮงซะก่อนเด้ จั่งสิเผื่อแผ่ให้คนอื่น จั่งสิได้ไปเฮ็ดบุญเฮ็ดคำเด้พี่น้อง อย่างสาวจันเนี่ย เวลาเฮ็ดกับผงกับข้าวกับน้ำให้ลูกให้ผัวเนี่ย เฮ็ดงามๆ คือเฮ็ดงานโรงแรมอยู่ไสก็เฮ็ดงามๆ ให้ผัวให้ลูกกิน มันจั่งแล้วใจ บ่แม่นว่าไปวัดไปวาจะต้องเรียงให้งามๆ ผลไม้ต้องเรียงให้งามๆ มันเฮ็ดงามอยู่ในเฮือนซะก่อน ให้เขาได้ว่า เออ แม่ฉันเฮ็ดงาม เออ เมียฉันเฮ็ดกับข้าวแซ่บกับข้าวงาม จั่งสิเอาไปให้ผู้อื่นงามๆ นั่นแหละ สาวจันเลยบอกว่า จำเป็นมากเฉพาะการใช้ชีวิตของเรานั่นแหละภาษาอังกฤษอะบ่ได้มากมายอย่างเลยค่ะเชื่อสาวจันเถอะนะสาวจันจบป.6 มานี่นะภาษาอังกฤษเว้าก็บ่มี accent น่ะก็ยังได้ลูกสองคนแหมก็ยังมีเงินมีทองใช้ก็ยังมีรถขับแหมยังมีบ้านใหญ่ๆอยู่แหมอย่าว่าเถาะหมู่สาวจันน่ะจบป.4 นี่แหมเว้าภาษาอังกฤษเขาก็ยังบ่ชัดซุมื้อนี้เขาก็ยังเว้าเว้าบ่มี accent เขาก็ยังเว้าเขาเว้าในเรื่องที่เขารู้และก็สื่อสารในเรื่องเดียวกันแค่นั้นก็จบเฮาบ่ฮู้เฮาก็จะไปเสือกเว้าไปสั่งแม่นบ่ล่ะจักนาทีเนี่ยเว้าเนี่ยไผอยากมีผัวฝรั่งให้ฟังทางนี้ <laughs> น่ะอันจันมาสมิธน่ะมาโลด Facebook น่ะมาคุยมาเว้าบอกให้ฟรีเลยตะกี้เก็บเงินเด้ตะกี้มีหุ้นส่วนนำหมู่น่ะเก็บเงินเด้นี่แหละอีตนเขาแหมอีตนเขาเพราะว่าเขาเสียเงินมากับไอ้ความเคยชินของเขาน่ะแหละบอกเขาเขาก็บ่เชื่อฟังบอกเขาเขาก็บ่เชื่อฟังใช้แต่ความคิดของเจ้าของแล้วก็มันก็ต้องมีอันเรียนรู้เชื่อฟังครึ่งหนึ่งใช้ความคิดของเจ้าของครึ่งหนึ่งตัวมันจั่งผสมผสานกันอันนี้พอเรียนรู้มาแล้วจ่ายเงินแล้วก็ยังมาใช้ความคิดของเจ้าของอยู่มันก็ไปบ่ได้แล้วมันก็ต้องเรียนรู้เพื่อที่อยากก้าวไปอีกขั้นหนึ่งน่ะสาวจันอยากได้ผัวฝรั่งก็ยังเอาผัวฝรั่งซุมื้อนี้มีเว็บไซต์ให้ง่ายตัวเว็บไซต์หาคู่ให้ง่ายตัวโดดใส่ผู้นั้นโดดใส่ผู้นี้ตัวเลือกเอาตัวว่าเจ้าของอันมักผู้ใดต้องใช้เวลาเด้พี่น้องมันบ่แม่นทุกอย่างต้องใช้เวลาเบิดนั่นล่ะเวลาน้อยเวลาหลายคนไทยก็อย่ามาดราม่ากับสาวจันเด้อก็มันพูดไทยไม่ชัดเนาะพูดไทยไม่ชัดพูดฝรั่งก็ไม่ชัดพูดลาวก็ไม่ชัดพูดภาษาโซ่ก็ไม่ชัดอีกเพราะว่าไปเรื่อยเนี่ยไม่ได้ใช้ภาษาของตัวเองอ่ะสาวจันเกิดสกลนครพูดภาษาโซ่มันก็ไปเรื่อยแหละอยู่จังหวัดนั้นใต้มั่งเหนือมั่งอีสานมั่งเฉียงตกเฉียงออกมั่งเยอะแยะอาจารย์ก็พูดไปเรื่อยแบบใช้ชีวิตไปเรื่อยอ่ะก็เลยมาสรุปว่าถ้าเราอยากได้อะไรอ่ะเราก็ได้อยากได้อะไรอ่ะเราก็ได้เพราะว่าเราไปทำเอาไงและอีกอย่างหนึ่งอย่างสาวจันเนี่ยฝรั่งสเปคฝรั่งเด้ไม่ใช่รูปร่างหน้าตาหรอกการพูดการจาเนี่ยมันเป็นอะไรที่ใครได้ยินเขาก็หัวเราะเนาะมันก็สดชื่นไหม ไม่ใช่ว่าใครได้ยินเราพูดเลยจะมานั่งคิ้วขมวดอยู่ไหม เออ อันนางคนนี้ โอ้ย เมื่อก่อนมันก็ดำๆ ผมยาวๆ ใช่ไหม เออ พอมาได้ผัวแล้วตัดผมยังไงก็ตัดไปเนาะ แต่บุคลิกของเราก็ต้องเหมือนเดิม นิสัยเราก็ต้องเหมือนเดิม หรือว่าดีขึ้นกว่าเดิม แต่ในการที่สร้างสรรค์แล้วก็ให้ทุกคนหัวเราะ มาอยู่ใกล้ๆ เราทุกคนก็หัวเราะ อันเนี้ยมันสดชื่นเห็นไหม ไม่ใช่มาเจอเราแล้วมันเครียดนะ ใครๆ ก็ไม่เอาเป็นเมียด้วยคนเครียดนั้น สาวจันก็ไม่เอาเป็นเพื่อนด้วย มันเครียดไหม เป็นตัวเราเนี่ย แต่บางคนพูดจาเพราะ ผู้ชายเขาก็ได้ ผู้ชายก็อยากฟังคนพูดจาเพราะ สวยพูดจาเพราะ เออ เขาก็ไปแนวนั้นของเขาเด้ ให้เป็นของตัวเองมากที่สุดนะ อย่าไปเลียนแบบใคร อย่างสาวจันนี่เป็นอย่างนี้ เป็นแบบนี้แหละ พูดภาษาอังกฤษก็ติดอ่างแบบนี้แหละ ภาษาลาวก็เหมือนกัน ภาษาไทยก็เหมือนกัน ภาษาโซ่ก็เหมือนกัน ก็อยู่แบบนี้แหละ เออ ไม่ได้เลียนแบบใครเลย อยู่มา 15 ปีแล้ว แต่งงานกับฝรั่งนี่ 52 ปีแล้ว มีชีวิตอยู่นี่เนาะ เออ ตายวันตายพรุ่งก็ยังไม่รู้ ใช่ไหม นั่นแหละ ก็เลยใครอยากมีผัวฝรั่งมาฟังทางนี้ แล้วก็ไปหาเฟซบุ๊กหรือว่าคอมเมนต์อะไรก็ได้ สาวจันจะช่วย สาวจันมีเพื่อนเยอะแยะเลยนะ ที่เขาได้ผัวฝรั่งแล้วก็ สาวจันว่าจะเป็นประเทศไหนก็เหมือนกันแหละ แต่คล่องแคล่วที่สุดก็คือสาวจันชอบประเทศอเมริกา เพราะว่ามันความใฝ่ฝันของสาวจันเนี่ยอยากมาอยู่อเมริกา เพราะอเมริกามันกว้าง มันกว้างแล้วมันก็แบบ ก็คือแบบมันเป็นครึ่งหนึ่งของโลกน่ะ แล้วเขาพยายามที่จะเข้ามาใกล้ที่สุดกับประเพณีไทยนะ เออ จริงๆ นะ ก็แล้วแต่แหละ โชควาสนาของใคร แต่ใครๆ ก็ดีหมดแหละ พูดถึงอะ อยู่ที่ตัวเรานั่นแหละ แต่ชอบอเมริกา เพราะว่ามันอธิบายคล่องแคล่วได้ เพราะว่าอยู่มา 15-16 ปีแล้วเนาะ มันก็อธิบายได้ว่า คนอเมริกาเป็นยังไง ประเพณีอเมริกาเป็นยังไง อะไรแบบนี้นะ โอเค เจอกันใหม่คลิปหน้า หมดเวลาแล้วมั้งนี่ โอเคค่ะ